สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผมมีเทคนิคการปลูกทุเรียนที่จะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ทุเรียนต้นสวยงามแบบนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนปลูกเลยครับ ถ้าสภาพที่ดินของเพื่อนๆในแปลงนะครับ เป็นดิน ร่วน ปนทรายนะครับ ในการปลูก ให้ขุดหลุมกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร และก็ลึกประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรครับ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ประมาณ สอง กิโลครับ ผสมคลุกเคล้าไปกับดินบริเวณก้นหลุมนะครับ เป็นการรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยอินทรีย์ครับ ประมาณ สอง กิโลนะครับ เสร็จแล้ว ปลูกทุเรียน ให้ บริเวณปากถุงเพาะชำนะครับ สูงขึ้นมากว่าระดับพื้นดินปกติประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ กลบดินรอบๆโคนต้นทุเรียน ให้เสมอกับบริเวณ ปากถุงนะครับ ส่วนสูงของต้นทุเรียนที่จะอยู่สูงจากพื้นดินปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรครับ เพื่อ ให้การระบายน้ำ เป็นไปอย่างสะดวกครับ น้ำจะไม่ กองอยู่ใต้โคนต้นทุเรียนนะครับ เมื่อมีการให้น้ำ น้ำก็จะไหลผ่านจากโคนต้นทุเรียน มากองอยู่รอบๆโคนต้นทุเรียนในระดับที่ต่ำลงมา การปลูกในลักษณะแบบนี้นะครับ จะทำให้การระบายน้ำบริเวณโคนต้นทุเรียน ไม่มีน้ำท่วมขังครับ ทุเรียนจะชอบ หลังจากนั้นในแต่ละเดือนนะครับ ให้เพื่อนๆใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ทุกเดือนครับ ในแต่ละต้น ในแต่ละเดือน ให้ใส่รอบๆทรงพุ่มของต้นทุเรียน ประมาณต้นละหนึ่งกิโลกรัมครับ ประมาณนะครับ อาจจะเป็น เจ็ดขีด แปดขีด เก้าขีด หรือมากกว่าหนึ่งกิโลเล็กน้อยก็ไม่ผิดครับ เอาเป็นว่า โดยประมาณเนี่ยให้ใส่ต้นละ หนึ่งกิโลกรัมครับ ใส่เป็นระยะเวลาทุกๆเดือนนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย มันจะไม่ให้ผลในทันทีทันใดนะครับ มันจะเริ่มแสดงผล โดยต้นทุเรียนเนี่ย สามารถนำอินทรีย์วัตถุต่างๆจากปุ๋ย ไปใช้ ตลอดอายุของการปลูก ไม่ว่าเราจะปลูกมาแล้วหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหรือสี่เดือน อินทรีย์วัตถุต่างๆที่ ได้จากปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มันจะเป็นแหล่งอาหาร ให้กับต้นทุเรียน อยู่ตลอดเวลาครับ ยิ่งใส่ทุกเดือนปริมาณสารอาหารสะสม รอบๆโคนต้นทุเรียนก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นครับ เมื่อทุเรียนปลูกผ่านไปได้ห้าเดือนหกเดือน เจ็ดเดือนหรือหนึ่งปีเนี่ย มันจะเริ่มเห็นผล จากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับ อย่างทุเรียนของสวนสบายๆต้นนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักมาตั้งแต่ตอนเริ่มปลูกครับ รองก้นหลุมก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ประมาณสองกิโลครับ และทุกเดือนก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ อย่างสม่ำเสมอครับ ส่งผลให้ในระยะยาวจนถึงปัจจุบันนี้ อายุของทุเรียนเนี่ยก็ได้หนึ่งปีหนึ่งเดือน สภาพของต้นทุเรียนในภาพรวมก็เป็นอย่างที่เห็นนี่ครับ เจริญเติบโตได้อย่างสวยงามมากเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้ต้นทุเรียนแบบนี้นะครับ ในสวนทุเรียนของเพื่อนๆเนี่ย ให้ปลูกตามที่ผมบอกไปนะครับ ในส่วนของการให้น้ำนะครับ ก็มีระบบน้ำที่น่าจะเหมาะสมก็คือ ให้ด้วยระบบสปริงเกอร์นะครับ น้ำในสวนสบายๆเนี่ยจะเป็น น้ำที่สูบมาจากบ่อบาดาลนะครับ ระดับความลึกของบ่อเนี่ยสามสิบ เมตรครับ การ ให้น้ำด้วยระบบสปริงเกอร์ก็จะทำให้ น้ำเนี่ยตีผ่านอากาศ ก่อนที่จะลงสู่โคนต้นทุเรียน เป็นการปรับสภาพน้ำไปในตัวครับ เพราะว่าสวนสบายๆไม่ได้ดึงน้ำจากบ่อบาดาลมาพักไว้นะครับ ดึงขึ้นมาจากบ่อก็ ผ่านท่อส่งน้ำ ผ่านหัวสปริงเกอร์ให้น้ำต้นทุเรียน สภาพต้นทุเรียนก็ เจริญเติบโตได้ดีครับ แสดงว่าคุณภาพของน้ำเนี่ย ไม่เป็นพิษต่อต้นทุเรียน นู่นครับ ยอดของทุเรียนที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ย แตกแบบต่อเนื่องแตกไม่ยอมหยุดเลยครับ ผมสรุปได้อย่างเดียวนะครับที่มัน เกิดสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็คือ เป็นผลมาจากการที่เรา ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างต่อเนื่องนะครับ ปริมาณปุ๋ยสะสมในพื้นดินรอบๆโคนต้นทุเรียนเนี่ย มีอย่าง เหลือเฟือ ทุเรียนสามารถดึงมาใช้ได้อยู่ตลอดเวลา ปลูกแบบนี้ครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ เช้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ